เปิดภาพแรกท่านอ่องท่านอ้นอยู่ด้วยกันที่ประเทศไทยครั้งแรก จากกรณีท่านอ้นวัชเรศร พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรก ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้โพสต์ล่าสุดของท่านอ้นได้ออกมาโพสต์ภาพขณะเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าท่านอ้นเตรียมกลับสหรัฐในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกับขอเบรกภารกิจต่างๆ รวมถึงอดทานผัดไทยของโปรด ทั้งนี้ท่านอ้นจึงออกมาโพสต์ยืนยันว่ายังคงอยู่เมืองไทยอีกสักพัก และยืนยันว่าไม่มีใครมาเบรกนั่นเองล่าสุดทางด้านวาสนานาหน่วมเผยภาพแรกท่านอ่องท่านอ้นอยู่ด้วยกันที่ประเทศไทย โดยได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าฝันที่เป็นจริง ท่านอ่องได้กลับไทยครั้งแรก อีกคนสองพี่น้องท่านอ้นท่านอ่องได้อยู่ด้วยกันในประเทศไทยครั้งแรก ท่านอ่องตั้งใจมานาน มาไหว้เสด็จทวดที่ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้อยากเรียนหมอ เพื่อช่วยเหลือคนยากจน ไหว้เสด็จปู่รอเก้าที่โรงพยาบาลศิริราชและมาเที่ยวและมารับท่านอ้นกลับสหรัฐด้วยกัน ท่านอ้นเลยเลื่อนการเดินทางกลับพาเที่ยวก่อน เมื่อวันไปอยุธยามาแล้ว วันนี้มาที่โรงพยาบาลศิริราช ไหว้กรมหลวงสงขลานครินทร์ สมเด็จย่าและรัชกาลที่เก้า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ